สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับค่ายรถยนต์ Mercedes-Benz นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะทำยอดขายให้กับเบนซ์นะคะ ทะลุทะลวงเป้ามากๆเลยในช่วงปีนั้นนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถดีสภาพมือเดียวนะคะ และสภาพ body รอบๆคันของเขาคันนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โฉมของเขานะคะ เป็นโฉมล่าสุดค่ะ ก่อน facelift แล้วนั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้เขาถูกออกแบบมากระจังหน้าค่ะ เป็นโลโก้ดาวจมสวยหรูหราแล้วก็โดดเด่นมากๆเลย ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็ไฟลูกแก้วกลมๆนะคะ อันนี้จะบอกว่าเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะคะ หรือว่าไฟนะคะ เวลาเราเปิดไฟนะคะ เขาจะหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ แล้วก็ปรับองศาเองได้อัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันค่ะ body รอบๆข้างของเขานะคะ เริ่มจากตัวล้อกันก่อนเลยค่ะ ล้อของเขานะคะเป็นล้อแม็กแต่งค่ะ ดุเท่นะคะ แล้วก็คมมากๆเลย สภาพยางนะคะ ดอกยางนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ ยางเป็นยี่ห้อโตโยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่สภาพยางแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยสุดยอดมากๆแล้ว ถัดขึ้นมาเลย นี่กระจกมองข้างของเขา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและดีไซน์สุดหรูที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ขอบกระจกประตูค่ะ แล้วก็ขอบด้านล่างถูกตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความโดดเด่นความหล่อของรถคันนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ และคันนี้เลยนะคะ กระจกประตูนะคะ เวลาใช้งานนะ พิเศษมากๆเลย เวลาเราปิดนะคะ กระจกด้านหลังของเขานะคะ จะขยับออกแบบเบาๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเข้ามาสัมผัสกันเห็นไหมคะหรูหรามากๆ แล้วก็ดูดีมากๆเลย ด้านท้ายของเจ้า Benz E สองห้าศูนย์ E Coupe คันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นทรงเล็กๆ น่ารักกระทัดรัดนะคะ มีความโค้งมนนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเห็นไหมคะ มีความเฉียงนะคะ เพื่อเพิ่มความคมมากยิ่งขึ้น และองศานะคะ ตรงกับโลโก้ดาวของเบนซ์นั่นเองค่ะเห็นไหมคะ แค่ด้านหลังก็ยังสวยขนาดนี้เลย ต่อมาค่ะ ด้านหลังก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก สี่ ตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูฝาท้ายกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหน ฝาท้ายนะคะใช้งานง่ายมากๆ กดเบาๆแค่นี้ค่ะ ก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัตินะคะ และมาพร้อมกับไฟทางด้านหลังด้วยค่ะ และห้องสัมภาระของเขาค่ะนี่นะคะ กว้างนะคะ สามารถวางสัมภาระแนวยาวลาบเข้าไปอย่างด้านในได้ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนหรือมืดๆนั่นเองค่ะ ตรงนี้สองตำแหน่งนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเป็นที่พับเบาะนะคะ ถ้าต้องการไว้สัมภาระเพิ่มเติมก็แค่ดึงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบาะด้านหลังก็จะพับลงไป สามารถวางของเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห สำหรับคันนี้นะคะ ภายในของเขานะคะ เรียบหรูไม่ต่างกับด้านนอกเลย พอขึ้นมานั่งสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือพวงมาลัยนะคะ หนังสัมผัสเขานุ่มมากๆเลยค่ะ หรือจะเป็นคอนโซลหน้าของเขานะคะ จะบอกว่าการออกแบบการดีไซน์นะคะ หรูมากๆเลยทีเดียว รูปทรงของเบาะนะคะ จะเป็นทรงสปอร์ตค่ะ และเพิ่มความเท่ด้วยการมีคลิปด้ายสีดำนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเพิ่มความหรูหราแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift ห้า สปีด สามารถปรับที่พวงมาลัยนะคะ และพวงมาลัยของเขาเป็นระบบยืดหดแบบไฟฟ้านะคะ สัมผัสขึ้นลงนะคะ ซ้ายขวาใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็หรูหราขนาดนี้พลาดไม่ได้เลยนะ เลขไมล์ก็น้อยมากๆเลย ไม่ถึง หนึ่งแสนนะคะสำหรับคันนี้ และคันนี้ท็อปสุดนะคะ เป็นหลังคา panoramic sunroof นะคะ เวลาเราใช้งานนะคะ ซันรูฟสัมผัสเบาๆ กดเพียงแค่หนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นสอง step ด้วยกันค่ะ ครั้งแรกนะคะจะเป็นม่าน ครั้งที่สองค่ะ คือซันรูฟนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคันนี้เรียบหรูดูแพงสวยมากๆเลย ออปชั่นนะคะ ความปลอดภัยที่พลาดไม่ได้เลย มาพร้อมกับ แอร์แบ็กรอบคันทั้งหมด สิบเอ็ด ใบกันเลยทีเดียวค่ะ อ้อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งกระจกของคันนี้นะคะ สามารถเลื่อนลงได้ทั้งหมด สี่ บานกันเลยทีเดียวนะคะ เวลานั่งนะคะ เพราะว่าบางคันบางรุ่นเนี่ยจะปรับลงได้แค่ สอง บานหน้าเนาะแต่คันนี้เขาเพิ่มความพิเศษให้ก็คือว่าสามารถปรับลงได้ทั้งหมด สี่ บานกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเลยเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากว้างขวางแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงอย่างที่เฟิร์นพูดไหมเชิญชมค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะออปชันต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะของเขาเนี่ยเวลานั่งนะคะเห็นไหมคะถึงจะเป็นคูเป้แต่นั่งนะคะนั่งได้สบายนะคะขาไม่ติดกับเบาะคนขับด้านหน้าค่ะ และเขายังมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะทั้งหมดสองช่องเลยค่ะ รับรองว่าไม่ร้อนค่ะ และลำโพงกระหึ่มมีด้านหลังอีกสองตำแหน่งไม่รวมกับทางด้านหลังตรงนี้นะคะ และตรงกลางของเขาค่ะยังมาพร้อมกับที่วางแก้วทั้งหมด สอง ตำแหน่งได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรานั่งตรงนี้เปิดกระจกรับลมเย็นๆนะคะ หรือว่ามองไปทางด้านหน้าก็เห็นพระอาทิตย์นะคะ ลมเย็นๆยามเย็นสุดยอดสุดหรูมากๆเลย คันนี้เนี่ยพิเศษแล้วก็ perfect สุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับเจ้า Benz E-Coupe สองห้าศูนย์ คันนี้นะคะสำหรับราคาป้ายแดงอยู่ที่ สี่ ล้านกว่าบาทกันเลยทีเดียว ตอนนี้เหลือเพียงแค่หลักแสนพลาดไม่ได้แล้วรถสภาพดีขนาดนี้ ออปชั่นแน่นขนาดนี้และหรูหราขนาดนี้นะคะ หากลูกค้าคนไหนสนใจหรืออยากทดลองขับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ OPENROAD ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้เฟิร์นและ Mercedes-Benz ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ